สวัสดีครับ AwakenFirsto ฮะ วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับ patch ใหม่ที่เพิ่ง drop มาวันนี้นะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือที่เราต้องการที่อยากจะคุยกันก็คือสถานะของเกมในตอนนี้นะฮะ ซึ่งหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วว่าหลังจากการที่เขา nerf ปืนไฟไปเรื่อยๆเนี่ย ก็แล้วก็ nerf ของที่ ชาว Helldiver ของอย่างพวกเราเนี่ยชอบใช้กันเนี่ย ก็คือชอบ nerf กันอยู่ได้ ซึ่งทำให้เกิดความไม่พอใจใน community ของ Helldiver นะฮะ รวมทั้งของทั้งคนไทยของทั้งฝรั่งนะฮะ ก็คืออันนี้เนี่ยทุกคนพูดในเสียงเดียวกันหมดเลยว่า มึงจะ nerf ไปทำอะไร เพราะว่า เกมนี้นี่คือ ถ้าพูดตรงๆ มันคือ พี วี อี ฮะ คือคนที่เล่นเกมนี้เนี่ย คือต้องการที่เข้ามากระโดดเข้ามาแล้วแบบโอ้โห มีตัวนู่นตัวนี้ยิงออกมายิงอย่างเดียว คือเข้ามาเพื่อเอ่อ เล่นเกมเพื่อระบายความเครียด เพื่อให้เป็น เอ่อ เป็นเกมยิงปืนน่ะ ก็คือเข้ามาแล้วก็ยิง แล้วคือเรื่องของเรื่องคือ เอ่อปืนที่ใช้ได้ของใน Helldiver เนี่ย อันนี้เรามาคุยกันได้เลยนะฮะว่าปืนที่ใช้ได้ใน Helldiver ในตอนนี้เนี่ย มันมีปืนไหนที่ใช้ได้บ้าง ถ้าลองพูดนะฮะ คือเดี๋ยวเรามาดูกันว่า อย่าง เรามาดูกันฮะ คือ อุปกรณ์นะครับ เรามาดูปืนกันก่อนนะฮะ ปืนเนี่ย เริ่มตั้งแต่หนึ่งเลย อันแรกเลย เนี่ย Liberator เนี่ย ไอ้ปืนขาวนี่โคตรห่วย คือ เนี่ย อย่างเงี้ย ไอ้ปืนเนี่ย คือบางคนก็ชอบฮะ เอ่อ นี่คือปืนกลนะฮะ ปืนกลเนี่ย มีลูกกระสุนแค่สามสิบนัด นึกออกไหม คือ มัน มันยังไงเนี่ย คือมัน มัน มันไม่ได้รู้สึกว่าเป็นปืนกลนะฮะ คือถ้าพูดตรงๆแล้วเนี่ย คนเล่นปืนกลก็จะรู้สึกว่าลูกกระสุนน้อย มึงก็จะ nerf กันอยู่ได้ แบบเอาลูก เอาลูกออกเรื่อยๆ อะไรเงี้ย คือแบบเพื่อ อันต่อไปฮะ ปืน sniper ความรู้สึก อ่า อันนี้พูดตรงๆนะ ตั้งแต่เล่นเกมนี้มา ผมแทบจะไม่เห็นคนใช้ปืน sniper เลยครับ ทั้งสองอันเนี้ยฮะ ไม่เคยเห็นเลยฮะ อ่า อันนี้นี่คืออ่อนมาก อ่า อันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ ปืน submachine gun ผมใช้อันนี้อยู่อันเดียว อ่า ซึ่ง เอ่อ มันก็ไม่ได้แรง มันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ แต่ก็มันก็เป็นอะไรที่ เอ่อ มันยังใช้ได้ อย่าง Defender อย่างเงี้ยฮะ หรือว่า Submachine Gun Knight Knight นี่เป็นของ เอ่อ Super Citizen ฮะ คือเสียตังค์จริงซื้อมา ฮะ คือการใช้ได้เนี่ย คือผมพูดได้เลย ผมเคยใช้ประมาณสามครั้ง อ่ ตัวส่วนเนี้ยฮะ shotgun Spray and Pray อย่างเงี้ยฮะ โคตรกาก Breaker นี่ก็คือเป็นปืนที่แบบเราใช้มาตอนแรกๆนะฮะ แต่คือเนี่ยอย่างอย่าง Cookout เนี่ยมันก็ปืนก็แรงน้อยไป ไอ้นี่ก็ไม่มีอะไรแตกต่าง อย่างเงี้ยฮะ แล้วก็คือเรามาลด mag อันนี้ลง ซึ่งจริงๆแล้ว ผมไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว แต่ก็นะมันมันจะลด mag เพื่ออะไร ไม่ไม่เข้าใจ คือ อันต่อไปฮะ explosive อย่างเงี้ย อีปืนนี้ก็ยิงดอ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 งเนี่ย on เอ่อ Dominator นี่ก็โอเค ดีดดีดเยอะหน่อย แต่คือมันก็ไม่ค่อยมี option ที่จะให้ให้ใช้นะฮะ แล้วก็ Eruptor นี่ก็คือเอ่อคนใช้ได้เนี่ย ผมคิดว่าประมาณเลเวลห้าโอเค แต่ถ้าเล่นเลเวลสิบเนี่ยเนี่ยไม่ไม่โอเคฮะ Energy Base อย่างเงี้ยฮะ อย่างเงี้ยเอ่อ Scorcher เนี่ย เอาไปยิงหุ่น ที่เหลือเหรอเอ่อ Blitzer นี่ก็คนก็ชอบใช้หลายอัน เพราะว่ามันไม่ต้องเติมกระสุนนะฮะ แล้วก็อีปืน เนี่ย อย่างเงี้ย คือ พูดตรงๆเสียตังค์ซื้อมาหมดเนี่ย แล้วก็ปืนสุดท้ายเนี่ย อันเนี้ยคือ มันควรจะดีแต่มันไม่ดีไง ต่อไป secondary นะฮะ มาดูกันเลยดีกว่า อ่า เมื่อก่อนเนี่ย เราจะใช้ Redeemer เวลาวิ่งหนีแล้วแบบว่าเฮ้ยอีนี่ยิงรัวนัดรัวๆแป๊บเดียว ใช่ไหมฮะ ที่เหลือเนี่ยเราก็ต้องใช้ปืนปิดรูปืนไทยประดิษฐ์อะไรเงี้ย คือแบบเอ่อเนี่ยมันก็ไม่มี option อื่นนะ secondary มันก็ต้องเป็นอันนี้ฮะ อันนี้ฮะ ผมเป็นคนเดียวที่ผมใช้มีดที่ผมรู้จักมา คือผมไม่เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะ ก็คือมีดคือสิ่งที่ผมใช้ แต่คือก็อย่างว่าของที่มีอยู่ในตอนนี้เนี่ย ใน Helldiver เนี่ย เสียตังค์กันออกมาเป็นเอ่อแทบจะไม่ได้ใช้ ใช่ไหมฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ก็คือเขาก็จะมีหน่วยออกมาเป็น <laughs> Helldiver เป็นโลโก้ Helldiver ที่แบบน้ำตาไหลนะฮะ ก็คือนี้ก็คือเป็นพูดง่ายๆคือเราไม่ได้ทำ Major Order ครับ เราจะทำให้ fail ทุกอย่าง เพื่อให้บุกมาถึง Super Earth หลายๆคนถามว่าแล้วมันบุกถึง Super Earth แล้วจะเกิดอะไรขึ้นอตอนนี้มันจะมันจะบุกไม่ถึงนะฮะ เพราะว่า Developer ยังไม่ได้ทำ map ใน Super Earth แน่นอน แต่แล้ว ที่โดนแฮกเกอร์เนี่ยก็คือเพราะว่า Developer มันรู้ว่าแบบว่าเออมันมัน fail แน่นอน ฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยบอกว่าเป็นแฮกเกอร์นั่นคือความคิดผมเลย เพราะว่าแฮกเกอร์เนี่ยถ้ามีเนี่ยมันมีมานานแล้ว ที่เรา fail ตั้งหลายครั้งเนี่ยทำไมไม่มีแฮกเกอร์มามาทำมั่งใช่ไหมแต่เนี่ยพอมันจะถึง Super Earth ปุ๊บเนี่ยแฮกเกอร์มาทันที คือแบบว่าเห็นแล้วก็แบบว่าขำๆนิดๆหน่อยๆนะฮะแต่คือเรามาพูดถึงสถานะเกมของ Helldiver ในวันนี้ ในตอนนี้เลย ความสนุกมีไหม แทบจะไม่มีนะฮะ คือไอ้ Impaler เนี่ยวิ่งไล่รอบ map เนี่ย จริงๆแล้วผมก็ว่ามันเยอะไป แต่คือเขาพอเขาเขาหดมาแล้วเนี่ย ก็คือ Impaler มันฆ่ายากจริงหรือเปล่า หรือว่าของที่เรามีเนี่ย มันแรงไม่พอที่จะสู้กับตัวพวกนั้น ไม่ต้องมาพูดถึงว่า Charger เลยฮะ Charger บาง map เนี่ยออกมาแบบผมเล่นแต่เลเวลสิบนะฮะ บาง map แม่งแม่งออกมาเป็นแบบว่า เจ็ดแปด ตัวพร้อมกันเนี่ย คือ จะให้ใช้อะไรฆ่ามัน ใช่ไหมฮะ เมื่อก่อนปามีดได้ผม <laughs> ผมปามีดอยู่แล้วปามีดฆ่า Charger ได้ เดี๋ยวนี้ปามีดแล้วเด้งออกนะฮะ ถ้ายังไม่เคยลอง ก็ คือทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย สถานะของ Helldiver ในตอนนี้คือ ในเลเวลสิบเนี่ย ความรู้สึกคือ หนึ่ง กระสุนไม่พอ สอง อุปกรณ์ที่เรามีเนี่ย มันแรงไม่พอ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางเกมเนี่ยก็บอกว่าขอเวลาอีก หกสิบ วัน เพื่อที่จะแก้สถานการณ์เกมไม่สามารถ เปลี่ยนมันกลับไปได้แล้วใช่เข้าใจไหมฮะ เปลี่ยนกลับไปเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว เพราะว่าถ้าเปลี่ยนกลับไปเนี่ยอย่างอื่นมันก็จะเจ๊ง ฉะนั้นเนี่ยมาเขาเขาสิ่งที่เขาทำได้เนี่ยคือเขาต้องแก้แล้วขอเวลา หกสิบ วันที่จะแก้ตัว แต่เวลา หกสิบ วันนั้นน่ะ มันไม่พอแล้วครับ มันมันเขาไม่มีเวลาแล้วจาก Helldiver จากเกมที่ เอ่อไม่มีใครคิดว่ามันจะเอ่อมีคนมาเล่นเยอะขนาดนี้ถึง สิบสอง ล้านคน นะฮะ แต่ก็เป็นไปได้แล้ว แล้วเป็นเกมที่ทุกคนชอบเพราะว่า Developer มัน แบบ อินกับเกม แต่พอทั้งนี้ทั้งนั้นพอมันเปลี่ยน ความคิดของเกมมาเนี่ยฮะ คือเล่นๆอยู่แล้วก็ nerf ครั้งแรกคนก็ตกลงไปหน่อยนึงนะฮะ จากแบบ หกหมื่น เหลือ สี่หมื่น อะไรเงี้ยฮะ นี่ก็ พอไอ้ nerf ครั้งสุดท้ายเนี่ย ผู้เล่นนี่ผม นับได้เลยนะ มี ประมาณ สามหมื่น เนี่ยอะ นายจะวิ่งมาดู นี่ครับ ตอนนี้มี สามหมื่นแปดพัน นะครับ Helldiver ตอนนี้มี สามหมื่นแปดพัน ซึ่งนี่คือเป็นเวลาพีคของคนอเมริกานะฮะที่คนเขาจะเล่นเกมกัน ซึ่งจริงๆแล้ว เวลาอื่นนี่ก็คืออาจจะน้อยกว่านี้อีกนะฮะ ฉะนั้นเนี่ย เกมนี้จะฟื้นกลับไปได้ไหม ถ้ามันกอกลับไปเหมือนเหมือนตอนแรกๆแบบยังก่อนที่จะ nerf Railgun อะไรเงี้ยฮะ เอ่อ Arc Thrower อย่างเงี้ยเอ่อเขาจะกลับไปแล้ว เอ่อคนยังจะเล่นอยู่ไหม เพราะว่าอีก สอง อาทิตย์ Space Marine สอง ก็จะออกมาแล้วนะฮะ และ Space Marine สอง ก็ดูเป็นสตูดิโอที่ค่อนข้าง แน่นแน่นกว่าเอ่อ Arrowhead แน่นอนฮะเอ่อฉะนั้นเนี่ย เอ่ออันนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็เนี่ยมาบ่นให้ฟังแค่นั้นแหละ ยังไงก็ ฝาก like subscribe แล้วก็เดี๋ยวเราคุยกันครั้งต่อไปครับ